คุณคิดว่าคุณจะใช้เวลานานไหมในการซ่อมรูป
ผมต้องไปดูรูปก่อนนะครับถึงจะรู้ว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ คุณรู้จักภาพโมนาลิซาไหม เขาว่ากันว่านะ เวลาที่เราจ้องตากับโมนาลิซาแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันมองตามเราอยู่ตลอดเวลา
คุณพูดอะไรของคุณ
มองไปที่ตาของภาพตลอดเลยนะ
ถ้าเราทำเป็นมองไม่เห็น มันจะทำอะไรเราไม่ได้